สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักสถานที่โบราณที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่เป็นมรดกมรดกวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ที่มีความเป็นมาอันยาวนาน นั่นก็คือสะพานมอญ ถ้าพูดถึงอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เรามักจะนึกถึงสะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญ ซึ่งเป็นสะพานไม้แห่งศรัทธาของคนไทยเชื้อสายมอญริมสองฝั่งแม่น้ำซองกาเลีย ตอนนี้ไปเราไปรู้จักประวัติความเป็นมาพร้อมๆกันเลยนะคะ
ถึงแม้เวลาจะผ่านมานานถึงเกือบ สามสิบ ปี สะพานอุตตมานุสรณ์หรือสะพานมอญยังคงสวยงามโดดเด่นอยู่คู่กับแม่น้ำซองกาเลีย ด้วยเอกลักษณ์ของสะพานไม้ที่ยาวถึง แปดร้อยห้าสิบ เมตร ขึ้นชื่อว่ายาวที่สุดในประเทศไทย และเป็นอันดับสองของโลก จึงเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม บวกกับวิถีชีวิตของชาวมอญที่เรียบง่ายตามแบบฉบับของคนพื้นถิ่น จึงทำให้เมืองเล็กๆแห่งนี้ยิ่งมีมนต์เสน่ห์เพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ปัจจุบันสะพานมอญจะถูกน้ำพัดขาดไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบแปด เมตร แต่มนต์ขลังแห่งความศรัทธานั้นยังคงอยู่ จากหลักฐานที่พบ สะพานมอญถูกสร้างครั้งแรกเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ บริเวณหน้าวัดวังวิเวการามหลังเก่าหรือวัดจมน้ำในปัจจุบัน จากการดำริของหลวงพ่ออุตตมะเจ้าอาวาส หลวงพ่อเห็นว่าชาวบ้านมีการเดินทางลำบากระหว่างสองฟากฝั่งแม่น้ำ จึงได้สร้างสะพานให้กับชาวบ้านบริเวณหน้าวัดวิเวการามหลังเดิม แต่ก่อนเนื้อที่ตรงจุดนี้เป็นเพียงแม่น้ำสายเล็กๆ ไม่ได้กว้างใหญ่เหมือนปัจจุบัน การสร้างสะพานในครั้งนั้นจึงไม่ได้มีขนาดใหญ่โต เป็นสะพานไม้ลักษณะคล้ายกับสะพานแขวน ต่อมาเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สะพานได้พังลงจากฤดูน้ำหลากในปีนั้น เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หลวงพ่ออุตตมะจึงสร้างสะพานเชือกสลิงทดแทนในจุดที่พังลง แต่ไม่ได้สร้างใหญ่โตเหมือนเดิมเพราะในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พื้นที่บริเวณนี้จะกลายเป็นที่กักเก็บน้ำของเขื่อนวชิราลงกรณ์ สะพานมอญแห่งใหม่ถูกสร้างขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลังจากที่ย้ายหมู่บ้านและวัดวังวิเวการามมาอยู่ในพื้นที่ปัจจุบัน เนื่องจากหมู่บ้านเก่าถูกน้ำท่วมจากการสร้างเขื่อนวชิราลงกรณ์เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การสร้างสะพานในสมัยนั้นใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งปีจึงแล้วเสร็จ เพราะการสร้างใช้เฉพาะแรงงานคนเท่านั้น เนื่องจากยังไม่มีเครื่องมือที่จะช่วยทุ่นแรงได้มากเหมือนปัจจุบัน มีเพียงช้างที่ใช้ลากท่อนซุงมาจากป่าบริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้าน และไม้ที่ยืนต้นตายภายในเขื่อน ถึงแม้การสร้างจะมีความลำบากมากแค่ไหน แต่ด้วยพลังแห่งความศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อองค์หลวงพ่ออย่างล้นเปี่ยม บวกกับความร่วมมือร่วมใจของคนไทยและคนมอญทั้งสองฟากฝั่งแม่น้ำ ทำให้สะพานที่ยาวกว่า แปดร้อยห้าสิบ เมตรในครั้งนี้เสร็จลุล่วงไปด้วยดี พร้อมเปิดใช้ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ สะพานไม้แห่งนี้ถูกซ่อมบูรณะมาแล้วสามครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สอง ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครั้งที่สาม ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ถึงอย่างไรก็ตาม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สะพานอุตมานุสรณ์หรือสะพานมอญยังคงเป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยเชื้อสายมอญริมสองฟากฝั่งแม่น้ำซองกาเลียให้มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังทำให้ไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก ทั้งหมดนี้เกิดจากพลังแห่งความรักและความศรัทธาที่มีต่อหลวงพ่ออุตมะ สะพานมอญแห่งนี้ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญให้กับอำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย